จริงๆ อาจจะดูซีเรียสแล้วแต่ต้องขอขอบคุณพี่บิวมากๆที่อุตส่าห์เชิญมาเป็นเกียรติทั้งที่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเซรามิกแล้วก็เป็นคนที่รู้น้อยที่สุดในบรรดาเกี่ยวกับเรื่องเซรามิกนะคะแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เอาวิชาการขึ้นก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยว ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า ทำไปแล้วอยากจะง่วงเหงาหาวนอนแล้วไม่อยากจะทำต่อแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องซีเรียสหรือว่าเป็นกังวลนะคะเพียงแต่ว่าเอามาเล่าสู่กันฟังว่าโลกของคนที่เขาอาจจะดูแลเรื่องความปลอดภัยหรือว่า กติกาที่เราใช้กันในกลุ่มของคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพหรือว่า กฎหมายหรือว่าสิ่งที่เขาอยากให้เรากังวลคนผลิตเนี่ยรู้เรื่องเอาไว้บ้างเนี่ยก็คือเรื่องของมาตรฐานซึ่งมาตรฐานอันนี้มันไม่ใช่มาตรฐาน เชิงบังคับในกรณีที่เราไม่ได้เอาไป ผลิตในส่วนของการสัมผัสอาหารหรือว่า ส่งออกหรือว่าการขายที่ต้องมีกติกาเข้มงวดแต่มันเป็นมาตรฐานกึ่งสมัครใจและกึ่งบังคับในกรณีที่เราต้องทำการค้าขายที่เป็นกติกาในระดับที่ยกระดับตัวเองที่เป็นธุรกิจขึ้นไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่วันนี้อยากจะเอามาแชร์ก็คือเรื่องเล่าเล็กน้อยๆเกี่ยวกับมาตรฐานที่เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสในแง่ของ จะทำไม่ทำแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าบนโลกนี้มันมีสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังและเราอาจจะต้อง ดูว่าเราจะต้องเตรียมอะไรจริงๆแล้วในเรื่องของเซรามิกอะค่ะในเรื่องของการปั้นหรือว่างานที่เอาทรัพยากรจากพื้นดินหรือว่าทรัพยากรทั่วๆไปมาใช้อะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเราต้องรู้ว่าเราเอาอะไรมาใช้ในขั้นตอนไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นทุกท่านน่ะน่าจะรู้แล้วแหละว่าทุกท่านกำลังใช้อะไร มาใช้ในขั้นตอนไหนและอย่างไร อะไรก็คือตัววัสดุของมันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานปั้นนะคะทุกท่านใช้ของที่มาจากธรรมชาติซึ่งเป็นดินดินมันไม่ได้เกิดขึ้นมา3วัน7วันแต่มันเกิดขึ้นมา300 หลายๆร้อยปีเพราะฉะนั้นน่ะมันสะสมอะไรเอาไว้เยอะในส่วนที่มันสะสมอ่ะถ้าเป็นในยุคอดีตเราอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเรากินอะไรแล้วมันเกิดขึ้นอะไรเพราะว่าในอดีตอาจจะไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้เราทราบสุขภาพอนามัยของเราอาจจะไม่ได้รับการตรวจหรือว่าแม้กระทั่งสารบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าวิธีการใช้งานในแต่ละยุคสมัยมันไม่เหมือนกันแต่พอมาถึงยุคนี้ ด้วยเทคโนโลยีด้วยวิธีการใช้งานของวัสดุพวกนี้ค่ะมันต่างกันและมันอาจจะส่งผลต่อการหลุดร่วงออกมาของบางอย่างที่อยู่ข้างในซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะบอกว่ามันไม่มีหรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ถ้ามันมีแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรและเราจะมีวิธีการยังไงในการที่จะป้องกันมันสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ต่อทีนี้ในส่วนของ เอากระบวนการที่เราคุ้นที่สุดสำหรับการปั้นงานหรือว่าทำงานศิลปะในแง่ของเซรามิกหรือว่างานดินเผานะคะก็คงจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบแรกเลยก็คือดิน เพราะว่าทุกท่านน่าจะรู้แล้วว่าท่านเอามาจากไหนปกติในแง่ของมาตรฐานแล้วก็การตรวจสอบอะค่ะสิ่งที่เราต้องการข้อมูลมากที่สุดก็คือแหล่งที่มาของ วัตถุดิบของท่านเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าท่านจะเอาอะไรมาท่านต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเอามาจากไหนแหล่งเป็นยังไงแล้วมันมีองค์ประกอบสำคัญคืออะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดกระบวนการแรกท่านต้องมีข้อมูล เพราะว่ามันจะเป็นการสืบสวนสอบสวนไปได้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผลิตภัณฑ์ของเราในแง่ของการนำเอาไปพัฒนาต่อยอดค่ะท่านก็จะรู้ข้อมูลได้แต่กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานต่อในแง่ของการเอาไปให้ผู้บริโภคใช้ต่อเขาก็จะได้รู้ด้วยว่าเขากำลังใช้อะไรอยู่ อย่างที่สองเลยก็คือพอท่านได้แหล่งวัตถุดิบแล้วองค์ประกอบอื่นที่ท่านเอามาเติมก็ต้องรู้ด้วยอย่างในงานเคลือบเองท่านก็มีหลายเทคนิคในการที่จะเอามาใช้ในอุปกรณ์การเคลือบแล้วก็เทคโนโลยีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านอาจจะต้อง เช็คข้อมูลหน่อยว่าท่านกำลังใช้อะไรอยู่อันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะแต่ว่าเพราะว่าทุกท่านน่าจะมีแล้วแต่ว่าอยากให้ดูว่าในส่วนนี้มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและส่วนสุดท้ายเลยก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าตาภาพลักษณ์ความสวยงามเพราะหลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรให้มันดูสวยงามและท้ายที่สุดเลยก็คือว่าเป็นความสวยงามแบบที่อาจจะไม่ได้ลงในเชิงของเอาไปทำให้มันสำเร็จรูปเช่นแต่งไว้เฉยๆไม่ได้มีผ่านความร้อนหรือว่าผ่านความร้อนในคนละรูปแบบกันแล้วของแบบนี้ มันจะเอาไปใช้ต่อในรูปแบบไหนโดยปกติอะค่ะถ้ามันไม่สัมผัสกับคนหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนเนี่ยการมาตรฐานความปลอดภัยตรงนี้ก็อาจจะยังห่างไกลแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเพราะว่าวันนี้เรามาในเวทีของการที่จะเอาไปโคกันกับเรื่องของร้านอาหารเพราะฉะนั้นในร้านอาหารนะคะมันก็จะต้องมีแนวทางในการที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เราไม่ได้แค่เอาอาหารมาวางแล้วเรากินมันต้องมีระยะเวลามีความมันมีความเค็มมีความเปรี้ยวมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะทีนี้ส่วนหนึ่งที่ ทุกท่านทำงานก็คือขั้นตอนการทำทุกท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการทำเซรามิกอย่างดีขั้นตอนการเผามันส่งผลต่อคุณสมบัติของดินแต่รู้ไหมว่ามันส่งผลต่อ คุณภาพความปลอดภัยของเรือวัสดุที่จะเอาไปใช้ต่อยอดด้วยเพราะฉะนั้นน่ะอุณหภูมิของการเผามันส่งผลยังไงต่อวัตถุดิบของท่านท่านอาจจะต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นระดับของอุณหภูมิอะค่ะมันจะส่งผลต่อแค่เรื่องของรูพรุนง่ายๆในรูพรุนนั้นน่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีนี่ถ้าเป็นกระถางมันก็เย็นดีมันก็ช่วยทำให้น้ำระบายแต่ว่านั่นคือในแง่ของการที่เราไม่ได้กินแต่เมื่อไหร่ก็เราก็กินเข้าไปแล้วอาหารหรือว่าน้ำที่เราใส่เข้าไปในภาชนะที่มันมีการระบายได้ดีอย่างเช่นกระเบื้องหรือว่า ดินเผาที่ไม่ได้ผ่านการเผาที่อุณหภูมิสูงมากจนกระทั่งว่ามันเนื้อมันละเอียดพอที่จะไม่มีอะไรซึมผ่านเนี่ย เรารู้ได้ยังไงว่าอาหารที่เราใส่เข้าไปมันจะไม่ละลายเอาอะไรออกมาเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ที่เวลาเขาทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะเขาก็จะเน้นว่าภาชนะกลุ่มของพวกดินเผาที่อุณหภูมิที่อาจจะไม่สูงมาก 700-800 องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ดินมีคุณภาพแข็งตัวแต่ว่าความเป็นรูพรุนสูงเวลาเราจะเอาไปใช้กับอาหารหรือว่าอะไรเราเห็นภาชนะหลายอย่างโอ่งดินเผาที่เรา เคยเห็นที่เขาใส่น้ำดื่มตามที่เราไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆคือถ้าในแง่ของคนทั่วไปเราสัมผัสแค่ครั้งสองครั้งเราอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดเราต้องใช้มันเยอะๆและการสัมผัสหนเดียวอาจจะมีความเป็นพิษเฉียบพลันในแง่ของเชื้อโรคที่อาจจะอยู่ในนั้นหรือว่า อะไรที่เข้าไปฝังลึกเพราะว่าในภาชนะดินเผาในบางกรณีการทำความสะอาดก็มีผล หลายท่านนะทำภาชนะดินเผาสมมติเอาระดับแค่เป็นดินเผานะยังไม่ต้องเป็นเซรามิกค่ะล้างทำความสะอาดยังไง เวลาเราล้าง เรานึกถึงผู้บริโภคเราไม่ต้องนึกถึงเรานะคะผู้บริโภคเขาจะมีการล้างหลายรูปแบบบางคนก็คิดว่าแค่ล้างน้ำก็พอแล้วบางคนก็ล้างเหมือนล้างจานชามทั่วไปแต่พอขัดผิวมันแล้วเรารู้สึกยังไง เขาใช้อะไรขัดผิวสกอตไบรท์แล้วถูแล้วเป็นไงคะ แล้วเราก็กินต่อ ก็สนุกสนานอร่อยกันไปรสชาติก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้เรายังไม่ได้บอกนะคะว่าทำอะไรได้หรือไม่ทำอะไรแต่บอกก่อนว่า ไอ้ของที่เราทำอ่ะเมื่อคนเอาไปใช้ในพฤติกรรมการใช้ทั่วไปแล้วในการทำอาหารเรายังไม่พูดถึงว่าเป็นชนิดของอาหารนะคะเราพูดถึงว่าเมื่อเขาใช้แล้วเขาล้างหรือว่าเขาใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยในขั้นตอนแบบไหนเนี่ยเราก็อาจจะต้องลองมองภาพไปเรื่อยๆว่าของของเราอะค่ะเขาไปสัมผัสหรือว่าเขาผ่านกระบวนการนี้แล้วมันมีอะไรที่เป็นความปลอดภัยกับผู้บริโภคบ้างไหมอันที่ได้รับการยอมรับและแน่นอนว่าในร้านอาหารหลายๆร้านแล้วก็อาจจะเป็นร้านระดับ ดีๆในโรงแรมหรือว่าตามที่เขาให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยระดับของพอสเลนก็จะเป็นอันที่เชื่อว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าเชื่อว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดที่บอกว่ามันเชื่อว่าเพราะว่าอะไรถ้าท่านยังไม่ได้ตรวจสอบยังไม่ได้เอาไปประเมินยังเอาไปวัดค่าอะไรต่างๆตามที่เขากำหนดไว้ก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่าแต่ด้วยเอาแค่ว่าความรู้ว่าระดับการเผาในอุณหภูมิที่สูงมากกว่า 1,300 องศาเซลเซียสเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้รูพรุนเนี่ยมันละเอียดไม่มีรูพรุนมีความสามารถในการที่จะเก็บกัก ทุกอย่างเอาไว้ในพื้นผิวของมันได้ดีดังนั้นเนี่ยส่วนที่เรากำลังจะใช้ค่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเราเผาที่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วมันจะส่งผลต่อ ลักษณะของผิวสัมผัสของอาหารของเรายังไง เพราะฉะนั้น ประเภทที่เราเชื่อว่ามันมีความปลอดภัยมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ porcelain แล้วค่ะตามลงมาด้วย stoneware ก็คือที่เราเห็นทั่วไปและเซรามิกที่เราใช้ใน แก้วน้ำอะไรที่เราคุ้นๆตานะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก earthenware ก็คือกลุ่มของดินเผาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพวกท่านมีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญในองค์ความรู้ในส่วนของการเผาอยู่แล้วก็ลองดูว่า อุณหภูมิที่เราจะกำลังใช้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่มันได้ผลสำเร็จออกมาแล้วอะ ระดับความปลอดภัยที่ยังไม่ได้ทดสอบนะคะว่ามันเป็นประมาณไหนคราวนี้